สวัสดีลูกนักเรียนสำหรับคลิปของวันนี้ครูจะนำมาเสนอคือว่า เมื่อเราเจอคำนามของเราถูกขยายด้วยคำว่า of แล้วมันอยู่ในตำแหน่งของประธาน นามที่เป็นประธานคือนามตัวที่อยู่ข้างหน้า of เสมอ นามที่เป็นประธานคือนามตัวที่อยู่ข้างหน้า of เสมอ ลองดูตัวอย่างเลยลูก จากตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าข้อที่ผิดคือข้อที่2ใช่ไหมลูก เพราะว่าประธานของเราเป็นเอกพจน์ เพราะมันคือคำนามที่อยู่ข้างหน้า of นั้น the teacher verb ก็ต้องกระจายเป็นเอกพจน์ คือเป็นคำว่า is เจอกันคลิปหน้าลูก